เราซื้อบ้านมือสองมาแล้ว เจ้าของบ้านเดิมอะค่ะ ที่เป็นเจ้าบ้านอยู่กับคนที่อาศัยอยู่ในบ้านนั้นเขายังไม่ได้ย้ายออกไป แล้วเราจะเข้าไปเป็นเจ้าบ้านเนี่ย เราทำได้เลยนะคะ แต่ว่าเราต้องมีเขาจะต้องมีขั้นตอนนิดนึงว่าต้องต้องย้ายเจ้าบ้านเดิมอะค่ะ ไปเป็นผู้อาศัยก่อน ต้องอย่างน้อยๆเลยนะคะ ต้อง หกเดือนก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เราจะไปทำเนี่ย ตอนที่เราซื้อ ถ้าเราซื้อเงินสด เราก็จะได้โฉนดที่เป็นตัวจริงมา แล้วชื่อที่เป็นข้างล่างสุดนะคะ อันนั้นจะเป็นชื่อเจ้าของโฉนดที่ดินบ้านทั้งหมด อันนั้นน่ะจะย้ายไปเป็นเจ้าบ้านง่ายๆเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมเนี่ยก็คือเราต้องมีโฉนดตัวจริง หนังสือสัญญาซื้อขาย ที่เวลานั้นกรมที่ดินเขาจะให้มา แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็ตัวเจ้าของในในโฉนดที่จะไปเป็นเจ้าบ้าน ทุกอย่างจะใช้ตัวจริง แล้วก็คนที่จะย้ายเข้าไปเป็นเจ้าบ้าน เราก็ต้องไปที่เขต เขตที่ที่บ้านเราจะย้ายเข้าไปอะค่ะ ไปถึงเราก็ไปตรงทะเบียนราษฎร์ นี่จะไปที่คลองสามวา เข้าไปตรงทะเบียนราษฎร์ ทำแป๊บเดียวเองค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเอง ยังไงถ้าใครจะย้ายไปเป็นเจ้าบ้านนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ที่บอก บัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็ทะเบียนบ้านตัวจริง ทั้งบ้านที่เราจะไปเป็น และบ้านที่เราจะย้ายออก เอาไปก็ได้ ไม่เอาไปก็ได้ คือมันย้ายไปทางได้ แต่ถ้าเราเอาไปก็คือย้ายจากตรงนั้นมาเข้าตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตัวคนที่จะไปไปเป็นเจ้าบ้านนะคะ แค่นี้เอง ก็ถ้าติดขัดยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วจะมาตอบให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ